ใครที่ซื้อเงินสดลดได้เลยเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ต้องพิเศษยิ่งกว่าเดิมนะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ขอยอดจัดขั้นต่ำ สามแสน บาทขึ้นไปนะใครที่จัดไฟแนนซ์ลดได้เลยเหลือเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำ summer sale เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่น
เก้าพัน บาท สวัสดีครับพบกับนัก สิบเก้า ศุภกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้กลับมาเอาใจแฟนๆ อีโคคาร์จากค่ายโตโยต้าวันนี้นำเสนอรถที่ใหม่มากๆและใหม่น้อยจริงๆนะที่สำคัญเป็นตัวท็อปสุดเลยขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบเอ็ด Toyota YARIS ATIV ตัวท็อป หนึ่งจุดสอง Sport Premium ไมล์ หกพัน สำหรับใครที่มองหา อีโคคาร์นะฮะในสไตล์ซีดานนะฮะก็แนะนำคันนี้เลยปีใหม่มากๆนะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด อายุรถ หก เดือนฟังไม่ผิดนะและเลขไมล์น้อยจริงๆนะ หกพัน กิโลเมตรเป็นรถยึดจากลูกค้าที่ผ่อนไม่ไหวนะเพราะฉะนั้นเป็นรถประมูลจาก Toyota Leasing อาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อยนะฮะราคารถใหม่ป้ายแดงนะตัวนี้ตัวท็อปเลย หนึ่งจุดสอง Sport Premium รถใหม่ป้ายแดง หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะเพิ่งใช้ไปแค่ หก เดือนเท่านั้นเองกับเลขไมล์ หกพัน กิโลเมตรแท้ๆเลยรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หกพัน กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาและที่สำคัญนะยังเหลือ warranty ให้ สอง ปีครึ่งหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรเต็มๆเลยโอ้โหสุดยอดเลยนะอ่ะเพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆเลยนะฮะยังไม่ได้เก็บสีไม่ได้อะไรและเท่าที่ดูน่าจะไม่มีรอยด้วยนะเดี๋ยววันนี้มาดูพร้อมกันเลยตัวนี้นะครับเป็นโมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะแท้ๆเลยออกรถกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะจดทะเบียนก็ สองพั พันยี่สิบเอ็ด นะฮะมาด้วยสีขาวมุกสดใสสวยงามเลยไฟหน้าเป็นโคม แอล อี ดี Full แอล อี ดี เต็มระบบมาพร้อมกับไฟ Daytime แอล อี ดี เท่ๆเลยนะครับสวยงามมากๆสีขาวมุกออกแดดแล้วเปล่งปลั่งเป็นประกายเงางามวิบวับวิบวับสวยงามมากๆเลยนะฮะอ่ามามีมาพร้อมกับไฟตัดหมอกเช่นเดิมที่สำคัญฮะภาษีต่อให้แล้วด้วยนะครับไม่ใช่ต่อนะครับเพิ่งจดทะเบียนมานะเพราะฉะนั้นหมดอีกทีหกห้าปีหน้าใช้ได้ยาวๆเลยพร้อมกับฟิล์มรอบคันกันสาดรอบคันกระจกมองข้างนะฮะจะมาในสไตล์สีดำเงานะครับมีประกายมุกด้วยมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เท่ๆเลยล้อแม็กเป็นลายนี้เลยนะฮะตัวท็อปสุดนะฮะเป็นแม็กหน้าเงาร่องดำเป็นสเปคเดิมจากโรงงานไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรแต่อย่างใดนะฮะเพราะว่าใช้แค่ หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับยางพร้อมตัวรถเนี่ยนะสัปดาห์ที่ สิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเรียกว่าตรงรุ่นเลยนะเป็นยาง Dunlop เอ็น เอส เอฟ ของ Toyota จะให้มาเป็น Dunlop เอ็น เอส เอฟ มาพร้อมกับดิสเบรกล้อหน้าตัวเนื้อยางนะฮะถือว่ายังกิ๊บกิ๊บเลยใช้ได้อีกสามปีสบายๆนะฮะเพราะว่าวิ่งแค่ หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะดอกยังลึกยังสวยยังคมนะครับมือจับรุ่นนี้จะให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วก็ปุ่มเปิดปิด Smart Entry จะอยู่ที่ฝั่งคนขับนะฮะมีกันขโมยมาให้นะฮะจากโรงงานฟิล์มจากตั้งแต่โชว์รูมป้ายแดงนะครับกันศาสตร์อะไรมีให้เสาอากาศแบบครีบฉลามหลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะ ล้างให้อย่างเดียวผิวพรรณรอบคันดูภาพรวมแล้วน่าจะไม่ต้องเก็บอะไรแล้วนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตจะใช้สีดำเงาเลยนะดูแลเท่มากๆนะเพราะฉะนั้นสีพวกนี้เดิมหมดนะฮะ เคาะไปบางๆใสๆแน่นอนล้อหลังจะเป็นดัมเบรกนะฮะตามสไตล์อีโคคาร์ล้อแม็กถือว่าสวยนะฮะฝั่งซ้ายไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยยางปียี่สิบเอ็ดนะฮะตั้งแต่ป้ายแดงนะฮะถือว่ายังสวยมากๆยังคมยังนิ่มนะฮะหนวดกุ้งยังอยู่ครบเลยก็ใช้ได้อีกสามปีสบายๆผิวพรรณรอบคันนะฮะโดนแดดแล้วโอ้โหเห็นประกายเงางามชัดเจนมากนะฮะแล้วก็เนื้อเดิมเลยนะฮะยังไม่ได้ทำสีไม่ได้อะไรนะอ่ะดูโครงสร้างกันต่อ เปิดมาแล้วฮะแผ่นเพลทรุ่นนี้ก็อยู่ตำแหน่งนี้อีกเช่นเคยนะผลิตนะครับเมษายนสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะลูกค้าก็ออกประมาณเดือนหกนะครับก็หกเดือนพอดีนะครับผลิตและประกอบที่ประเทศไทยนะฮะเลขเครื่องยนต์จะใช้รหัส สาม เอ็น อาร์ นะครับเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง บี ซี นะฮะลงท้ายด้วย หนึ่ง สาม แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนสดใสสวยงามไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาอะไรแต่อย่างใดนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะ คันนี้ขออนุญาตแง้มเบาๆนะครับเพราะว่ารถยังสดสดใหม่ๆนะเชื่อว่าไม่ต้องไปรื้ออะไรกันมากมายนะครับเมนอาร์คสวยงามอยู่ครบ สวยงามนะครับน็อตเดิมฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นซอกในประตูเชิญดูกันได้เลยนะครับ อ่ะ เปิดกันต่อนะฮะหลังคาอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอนะแง้มๆพอนะครับไม่อยากให้เสียทรงเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบรูกลมคมกริบนะฮะอ่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างนะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปจะได้สปอยเลอร์สีดำเงาอ่าดูแลเท่นะตัดกับสีขาวแล้วเออดูโดดเด่นไม่ซ้ำใครมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะเป็นสเปคเดิมจากโรงงานมีไฟทับทิมให้นะครับด้านหลังนะครับดูแล้วก็ไม่มีรอยอะไรนะฮะไม่น่าจะต้องเก็บอะไรมีกล้องหลังมาให้แถมมาให้ไฟท้ายทั้งสองฝั่งยังสมบูรณ์สวยงามเรียบร้อยดี ไม่มีตำหนิอะไรที่จะต้องทำนะครับกันชนหลังก็สวยไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะขออนุญาตเปิดฝาท้ายให้ดูสักเล็กน้อยนะครับสำหรับใครนะฮะที่อยากจะเก็บสัมภาระเป็นสัดเป็นส่วนนะฮะไม่อยากจะให้มีกลิ่นเหม็นเวลาเราไปซื้ออาหารทะเลหรือว่าของที่มีกลิ่นนะครับคือถ้าเป็นรถฮัชแบ็กนี่อาจจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นเนาะแล้วก็ถ้าเป็นซีดานนะฮะก็จะเก็บของได้มิดชิดเป็นส่วนตัวเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็พื้นที่การเก็บนะครับก็จะเน้นในแนวลึกนะครับแนวสูงเนี่ยอาจจะไม่เหมือนพวกฮัชแบ็กเนาะแต่ว่าได้แนวลึกนะครับอ่ะโครงสร้างสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบแนวตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ ซ้ายแบบขวาแบบไหนนะซ้ายก็แบบนั้นเลยนะฮะกระจกเดิมของ Toyota พร้อมกับฟิล์มและไล่ฝ้าแนวซิลิโคนเดินตรงแนวเม็ดอาร์คสวยงามนะครับรูกลมคมกริบที่เห็นนี้เป็นของ original เดิมจากโรงงานสภาพนี่น้องๆป้ายแดงเลยนะฮะน้องๆป้ายแดงมีถาดรองกันกระแทกมาให้อามุดหน่อยก็ด้านหลังก็เม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ พรมพื้นฮะ สวยงามนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีกระชอกอะไรแต่อย่างใดเปิดมาแล้วรุ่นนี้ไม่มีล้ออะไหล่ให้นะครับไม่ต้องตกใจนะฮะไม่ต้องไปทวงด้วยโชว์รูมรุ่นนี้จะเอ่อรุ่นนี้จะไม่ว่าจะห้าประตูสี่ประตูเนี่ยเขาจะไม่มีล้ออะไหล่แล้วแต่เขาจะให้ชุดซ่อมเอ่อลมยางมานะครับเป็นชุดซ่อมลมยางฉุกเฉินอ่าด้านหลังนะครับเม็ดอาร์คสวยงามแนวซิลิโคนสวยงามสติกเกอร์สวยงามไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีร่องรอยของสนงสนิมแต่อย่างใดตัวอักษร หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล อยู่ครบถ้วนเลยเรียบร้อยสวยงามทั้งสองฝั่งโอเคเดี๋ยวไปต่อกันที่แถบขวาอ่ะมามาต่อที่แถบขวานะฮะผิวพรรณฝั่งนี้นะฮะก็เรียบร้อยดีอ่ะภาพรวมกันก่อนดูแล้วน่าจะไม่มีรอยอะไรไม่ต้องทำนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยถือว่าขับเก่งใช้ได้ล้อแม็กด้านหลังขวาฮะก็ไม่มีรอยเหมือนกันนะไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรแต่อย่างใดมาในสไตล์หน้าเงาร่องดำอ่าด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะฮะยางปียี่สิบเอ็ดนะฮะใช้ได้อีกสามปีสบายๆเลยดอกสวยๆมือจับฮะสีเดียวตัวรถมีปุ่มเปิดปิดประตู Smart Entry ที่คนขับด้วย มีกันขโมยมาให้ฟิล์มกันสาดจากเจ้าของเดิมมาให้กระจกมองข้างสีดำเงา มีไฟเลี้ยวเท่ๆล้อหน้าขวาก็เรียบร้อยดีไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรแต่อย่างใดยางกิ๊บๆใหม่ๆนะฮะดอกคมๆลึกๆเลยอ่ะสรุปรอบคันไม่ต้องทำอะไรดูโครงสร้างกันต่อแง้มอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอรถยังใหม่ๆสดๆรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกในประตูเชิญดูกันได้เลยนะครับเสากลางนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่เคยแกะไม่เคยแก้ไม่เคยพ่นนะครับเม็ดอาร์ค สวยงาม อยู่ครบ สวยงามน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยไปคันนี้นะครับมาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เก้าสิบสอง แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ Super ซี วี ที เจ็ด speed นะฮะเลขไมล์น้อยมากครับ หกพัน กิโลเมตร เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะฮะ วี วี ที ไอ อี นะครับรองรับเชื้อเพลิงได้สูงสุดถึง อี ยี่สิบ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอ่า หกพัน กิโลเมตรก็จะใสๆแบบนี้แหละฮะอ่าน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะรูกลมคมกริบรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีกระชอกไม่มีรอยเคลื่อนนะครับตัวอักษร หนึ่ง อาร์ คมๆเลยเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบนะครับรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะ อ่าแก้มขวานะครับฝั่งขวาก็จะลงท้ายด้วย R ทั้งหมดเลย ศูนย์ อาร์ เม็ดอาร์คสวยงามคานหน้าคานซ้ายคานขวานะครับสีต้องแบบนี้นะฮะสีออกด้านๆนะครับ อ่า marking จุดต่างๆอะไรยังอยู่ครบเลยนะครับสภาพ ใสๆแทบจะไม่แตกต่างจากรถใหม่ป้ายแดงนะครับสภาพแบบว่าใสมากๆเลขเครื่อง สาม เอ็น อาร์ อะไรก็ไม่รู้เนาะยังมองเห็นอย่างชัดเจนคานซ้ายก็รูกลมคมกริบนะฮะรูกลมรูคมรูกลมเม็ดอาร์คสวยงามนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นลงท้ายด้วย R เอ่อด้วย L ด้วย L ฝั่งนี้ก็จะเป็น L ทั้งหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง L นะครับหรือว่าอ่าอะไรอีกเดี๋ยวฝั่งนี้ L หมดนะฮะ ศูนย์ L นะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับเม็ดอาร์คสวยงามมีเบรก เอ บี เอส ให้เหมือนเดิมแผ่นกันร้อนยังสวยไม่เปื่อยไม่ยุ่ยซอกในฝั่งนี้ก็เดิมหมดนะฮะรูกลมรูกลมเม็ดอาร์คสวยงามฝาโปร่งน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นรูกลมคมกริบแผ่นกันร้อนยังสวยไม่เปื่อยไม่ยุ่ยแนวตะเข็บเดินสวยงามสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นสติกเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยพ่นรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามรูกลมรูกลมสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามน็อตฝาโปร่งไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยพ่นรูกลมคมกริบและฝาโปร่งแท้ต้องสลักคำว่าโตโยต้า โอ้โห สภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยไป ภายในนะฮะ ตัวนี้สเปคเดิมจากโรงงานเลยจะเป็นเบาะหนังแท้สีดำได้สีเทานะฮะ ที่เห็นนี้เป็นของโรงงานให้มา ทางเราทำความสะอาดเบาๆนะฮะ ฟอกให้อย่างเดียวนะครับ ก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ เพราะรถแค่ หกพัน กิโลเมตร อายุรถแค่ หก เดือน สภาพก็จะปิ๊งๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวเบาะหนังยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์สวยงามตัวท็อปสุดก็ ก็จะมี multifunction เต็มรูปแบบเลยนะฮะ มี push start มีระบบช่วยเหลืออะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันแผงประตูฮะ โอ้โหใสๆกริบๆเลย ด้านข้างนะฮะก็จะเป็นหุ้มหนังเหมือนกันนะแผงประตูนี่กริบๆไม่มีรอยเลย ฟิล์มลามิน่าของโชว์รูมให้มาก็ยังสภาพสวยใช้ได้อีกยาว แผงประตูด้านหลังฮะก็กริบๆเหมือนกันนะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร สภาพถ้าไปจอดในโชว์รูมแล้วบอกว่าป้ายแดงนี่ก็เชื่อนะเนี่ย โอ้โห สภาพมันแบบแทบจะไม่แตกต่างจากรถใหม่ที่จอดอยู่ในโชว์รูมเลยนะฮะ มีรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กแบบ ISOFIX หัวหมอนครบ สาม ตำแหน่งนะครับ หลังซ้ายแผงประตูอะไรก็สวยงามนะครับ นี่มันรถใหม่แกะกล่องชัดๆ ตัวเบาะนะฮะ เนียนตากริบๆเลย แทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรทั้งนั้นนะครับ เบาะหน้าซ้ายก็เนียนตาเช่นกันนะฮะ สวยงามเรียบร้อยไม่มีรอยไม่มีอะไรเบาะทุกตัวใหม่ๆสดๆเลยอ่ะไปลองขับกันดีกว่าครับไป ตัวนี้นะฮะเป็นตัวท็อปสุดเพราะฉะนั้นจะเป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะมาพร้อมกับกุญแจ Immobilizer แล้วก็กุญแจสำรองมีให้ครบมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายด้วยนะครับขออนุญาตสตาร์ทก่อนนะฮะร้อนเหลือเกินเลขไมล์ปัจจุบัน หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะกอายุรถ หก เดือนนะครับพลาสตงพลาสติกอะไรยังไม่ได้แกะเลยอะพี่น้องนะครับสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อะไรก็ยังไม่ได้แกะขออนุญาตยังไม่แกะนะฮะอนุรักษ์ไว้ก่อนนะเออดูแล้วใหม่ดีคอนโซลด้านหน้านะครับมาด้วยพลาสติกสีดำนะครับแข็งๆก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์แทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัย AIRBAG เจ็ดใบนะครับพร้อมกับเบรก เอ บี เอส หน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับมีภาษาไทยให้ด้วยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะครับอะไรได้เยอะแยะเต็มไปหมดเยอะแยะมากมายอะไรก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวไปศึกษากันเองก็เป็นหน้าจอ Android ทั่วๆไปนะฮะพลาสตรงพลาสติกอะไรนี่ยังไม่แกะเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวมาพร้อมกับกล้องมองหลังให้ในตัวของโรงงานเลยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตยังไม่แกะแล้วกันนะฮะเดี๋ยวให้เจ้าของที่คนใหม่ไปแกะเองนะครับให้ดูว่าใหม่กริบๆจริงๆนะฮะระบบแอร์เป็นดิจิตอลนะครับปรับความแรงได้เจ็ดระดับนะครับปรับอุณหภูมิได้แบบดิจิตอลเลยแล้วก็มี ไล่ฝ้าหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบ Air Auto ให้เหมือนเดิมอ่าเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยฮะ เป็น Multi Function สองฝั่งเลย ไม่มี Cruise Control นะฮะ เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์ดูข้อมูลอะไรได้ พวงมาลัยก็แน่นอนฮะ ต้องเบาอยู่แล้วตามสไตล์ Eco Car ก็ใช้งานง่ายๆ สบายๆ ด้านข้างก็จะเป็นปุ่ม Start นะครับ แล้วก็มี Traction Control On Off มี Idle Start Idle Stop มีระบบช่วยเตือนก่อนการชนด้วย มีระบบช่วยเตือนเวลารถถลายออกนอกเลนด้วย โอ้เยี่ยมเลย นี่มันเป็นออปชันที่เราจะเห็นในรถแพงๆเนาะ แต่ว่าคันนี้มีเหมือนกัน กระจกไฟฟ้านะครับที่คนขับเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าพับข้างด้วยระบบไฟฟ้าสติกเกอร์ยังไม่แกะเลยท่านผู้ชมใหม่มากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร่องวางแก้วน้ำให้สองร่องเท่ๆเนาะ แล้วก็ตัวคันเกียร์เนียนตามากนะฮะกริบๆแทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลย เป็นเกียร์ Super ซี วี ที เจ็ด speed ใช้งานง่ายๆ สบายๆ เบรกมือเป็นแบบมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ มีรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าตรงนี้มาให้รูหนึ่งนะครับอ่าใครอยากได้ ยู เอส บี มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะอ่าจะอยู่จะอยู่ช่องนี้ นะครับ จะอยู่ช่องนี้อ่า ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อะไรจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนเลื่อนไม่ได้นะฮะเป็นหนังสีดำเปิดมาด้านในก็โล่งๆไม่มีพอร์ตอะไรนะครับอ่าเบาะเป็นเบาะธรรมดานะฮะเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ แต่ว่ามีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้ามาให้ด้วย โอ้เยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงสะท้อนด้วยนะครับ ที่สำคัญรุ่นนี้โตโยต้าจะแถมกล้องหน้า กล้องหลังมาให้เลย โอ้มีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ มีหน้าแล้วก็มีหลังด้วย นะครับของโตโยต้าให้มาเยี่ยมเลยนะฮะเฉพาะตัวท็อป ไฟส่องสว่างสติกเกอร์ก็ยังไม่แกะเลยอ่ะท่านผู้ชมนะฮะมีไฟส่องสว่างทั้งด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางนะฮะแล้วก็ที่บังแดดครับเนียนตามากๆนะครับผู้หญิงขับแน่ๆเลยคันนี้ กระจกแต่งหน้ามีให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็มีให้ที่สำคัญเพดานฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลย สภาพแบบว่าไม่แกะกล่องเนียนตากริบๆเลยนะฮะสภาพแบบใสมากๆเลย อ๋อเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้าง เช็คระยะไปหรือยัง เช็คไปครั้งหนึ่งหรือเปล่า น่าจะแค่ครั้งเดียวนะรถหกเดือนนะอะไรก็ไม่รู้นะเอกสารเอกสารอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด สำเนารถปียี่สิบเอ็ดแท้ๆเลยนะฮะ รถมือแรกนี่มาจากจังหวัดลพบุรีนะฮะ ออกรถมิถุนายน สีขาวเดิมจากโรงงานยาริสเอทีฟเลขตัวถัง ลงท้ายด้วย หนึ่ง สาม แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เลขเครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ ห้า ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด เบนซิน เก้าสิบสอง แรงม้า หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นเครื่อง สี่ สูบ มือแรกผ่อนกับ Toyota Leasing นะฮะอ่าผู้ชายขับนะอ่ะเดี๋ยวใครอยากดูเล่มจริงก็ทักฝ่ายขายกันมาก่อนละกันนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ หก เดือนเท่านั้นกับเลขไมล์ หกพัน กิโลเมตรนะฮะ แฟ้มคู่มือมีให้ครบนะฮะ ก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยดี ไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมจะเคยเปิดมาอ่านหรือเปล่านะครับ มันใหม่มากๆนะฮะ นี่นะฮะ คู่มือใช้งานนะครับ คู่มือ เบรก เอ บี เอส นะครับ T-Connect นะฮะ อะไรก็มีให้ครบนะครับ อ่ะ ไปลองขับกันดีกว่าครับไป อ่ะสำหรับใครที่อยากได้รถที่สภาพน้องๆป้ายแดงนะฮะ แนะนำคันนี้เลย สองพันยี่สิบเอ็ด YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง Sport Premium ตัวท็อปสุดนะฮะ มาด้วยเลขไมล์ หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง ออกตัวไปแล้วอ่าก็ถือว่าแรงใช้ได้นะฮะ กับ เก้าสิบสอง แรงม้า เน้นการขับขี่ในเมือง ระบบเบรกดีเยี่ยม แอร์เย็นสบาย ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยม มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Push Start กล้องมองหลังกล้องหน้าหลังนะครับ เบาะหนังแท้ Airbag เจ็ด ใบ แอร์ดิจิตอล เซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้านะครับ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนนะครับพวงมาลัย power multi function อะไรมีให้ครบบลูทูธบลูทูธอะไรมีให้ครบเลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นรถ ในสไตล์วัยรุ่นนะเน้นขับในเมืองขับทางไกลพอได้นะฮะก็สักร้อยยี่สิบอย่าเกินนี้นะเพราะว่ามันเป็นอีโคคาร์นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเน้นการใช้งานในเมือง เน้นความคล่องแคล่วคล่องตัวกระทัดรัดหาที่จอดง่ายนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายๆนะครับ อ่าประหยัดน้ำมันอ่าวงเลี้ยวกันหน่อยสิต้องแคบอยู่แล้วล่ะรถสไตล์แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าวงเลี้ยวแคบใช้ได้นะครับ สามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ด้วยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่จอดรถค่อนข้างจำกัดนะครับอ่าก็ถือว่า คล่องตัวนะครับ เน้นคล่องตัวเน้นประหยัดเน้นดูแลรักษาง่ายๆ แล้วก็เป็นรถทรงซีดานนะครับ ที่มีข้อดีในเรื่องของการเก็บสัมภาระนะครับ ได้ค่อนข้างเยอะแล้วเป็นสัดเป็นส่วนมิดชิด นะครับ โอเค แนะนำคันนี้เลยนะครับ และที่สำคัญยังเหลือ warranty ห้างอีก สองปีครึ่งหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรด้วยนะครับเดี๋ยวไปฟังราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับบายอ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับ น่าจะถูกใจแฟนๆนะฮะ ที่มองหาอีโคคาร์เท่ๆจากค่ายโตโยต้าปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ อายุรถแค่ หก เดือนนะฮะ ก็แนะนำคันนี้เลย สองพันยี่สิบเอ็ด Toyota YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง Sport Premium ไมล์ หกพัน อายุรถแค่ หก เดือนเท่านั้นเองนะ โมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกรถก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้ไปแค่ หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะ แต่เป็นรถยึดจากลูกค้าที่ผ่อนไม่ไหว เพราะฉะนั้นเป็นรถประมูลจาก Toyota Leasing อาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อย ราคารถใหม่ป้ายแดงนะ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะห หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทใช้ไปแค่ หก เดือนกับเลขไมล์แค่ หกพัน กิโลเมตร ฟังไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นคันนี้นะฮะยังเหลือ warranty ให้อีก สอง ปีครึ่งเต็มๆหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรอ่าปกติ walk in ราคาหน้าร้านนะขายอยู่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะ ราคาเงินสดกันก่อนเลย ใครที่ซื้อเงินสดลดได้เลยเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่าแต่ต้องพิเศษยิ่งกว่าเดิมนะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ขอยอดจัดขั้นต่ำ สามแสน บาทขึ้นไปนะ ใครที่จัดไฟแนนซ์ลดได้เลยเหลือเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
ทุบราคากันไปเลย รถกระหน่ำ summer sale เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
อายุรถ หก เดือน เพราะฉะนั้นยังเหลือ warranty ห้างสามารถใช้ประกันของ Toyota ห้างได้อีก สอง ปีครึ่งหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แถมฟรีพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และเดี๋ยวก่อนออกรถนะ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Toyota นะฮะเช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนเติมให้เรียบร้อยแล้วฟรี แถมกล้องหน้ารถอ่ามีให้อยู่แล้วนะฮะแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะรีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ Official ของเรา ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากท่านผู้ชมดูแลถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.